สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Fortuner นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีดีเซล เกียร์ออโต้โฟวิลนะครับ รถปี 2005 นะครับ รถบ้าน 100% นะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถสวยสีสันเงางาม ทั้งคันนะครับ แม็กยางพร้อมๆเลย ใครหาใช้อยู่แนะนำคันนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ออโต้โฟวิล เกียร์โฟใช้งานได้ปกตินะครับ เข้าง่ายออกง่ายนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะ บอดี้สวยๆเลย สเกิร์ตรอบคันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในครับ ภายในสวยๆเลย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เบาะสวยนะครับ เบาะสวยทุกตัวไม่มีแตกขาดนะ ภายในสวยเลย ครับเกียร์ออโต้โฟนะ จอทัชสกรีนแล้วนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ ไม่สกปรกนะ สตาร์ทติดได้นะครับ ไมล์ 260,000นะครับ นี่แผงประตูสวยทุกแผงประตูสวยทุกบานนะ ครับ เบาะสวยทุกตัว ใสๆเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆเลยไม่หยดไม่เยิ้ม รถมีไร้คานหน้ามานะ L อยู่นะครับ เกตไม่แก่นะ อยู่นะครับอยู่ ซอกสมเดิมนะครับ พื้นเดิมนะ น่าจะมีจิ้มหน้ามาหน่อยนะครับเต็นบอกตรงๆเลยมีแต่หน้ามาหน่อยนะครับ เปลี่ยนคานตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนคานกลางตัวเดียวนะ อันนี้เดิมนะครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ ช่วงหัวคันสูงคันซีเดิมหมดนะ ไม่โดนนะ หัวคันซีเดิมนะครับ เห็นเจ้าของบอกว่าชนตูดมานิดเดียวนะครับ ไม่หนักนะนิดเดียวนะ คานยังเดิมอยู่ ของเครื่องแห้งๆเลย เครื่องดีนะครับ ไม่มีไอ ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเซ็นนะครับ ขับทางไกลสบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนเหมือนเดิมทุกคันนะครับ